นี่คือตึกร้างที่สูงที่สุดในเกาหลีเหนือ มันมีชื่อว่าโรงแรมวิวกยอง มีความสูงกว่า 330 เมตร ประกอบด้วยห้องพักมากกว่า 3,000 ห้อง และมีร้านอาหารหรูถึง 5 ชั้น เริ่มสร้างในปี 1987 และกำหนดเปิดในปี 1989 ซึ่งเป็นปีที่เกาหลีเหนือเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Festival of Youth and Students แต่ตึกเสร็จช้ากว่ากำหนด และต้องหยุดกลางคัน เพราะเกาหลีเหนือขาดเงินทุน หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 ตึกนี้กลายเป็นตึกร้างนานกว่า 16 ปี จนถูกเรียกขนานนามว่าโรงแรมแห่งหายนะ จนกระทั่งปี 2008 มีบริษัทผู้รับเหมาจากประเทศอียิปต์เข้ามารีโนเวทโดยการติดกระจกรอบอาคารเพื่อให้ดูดีขึ้น โดยเกาหลีเหนือมักใช้ตึกนี้เพื่อเป็นสื่อโฆษณาชวนเชื่อหรือพรอปากันดาผ่านการติดไฟ LED รอบตึก ณ ปัจจุบันผ่านมาเกือบ 40 ปีแล้ว โรงแรมนี้ยังไม่เคยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเลย ทุกคนคิดว่าโรงแรมนี้จะได้เปิดจริงไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ